ไอการที่เราจะนั่งคาบอลอยู่ตรงโอ้ยขอโทษนั่งคาโอ้ยขอโทษการที่เราจะนั่งคาคาบอครับ นั่งคาหูคาตาเห็นบ่อนประเทศเขมรอยู่คา ชายแดนจังหวัดสระแก้วอยู่อย่างนั้นเนี่ยอันนี้กูก็ไม่ว่ามึงนะแต่ขณะเดียวกันอีกเรื่องประวัติศาสตร์ว่า โฉนดเอ่ยนสสามเอ่ย ใบครอบครองที่ดินเอ่ยใบภาษีเอ่ยเหล่านั้นเนี่ยล้วนแล้วแต่นำไปสู่การออกโฉนดให้ประชาชนได้ทั้งหมดไม่ใช่ออกโฉนดให้ประชาชนเขมรไม่ใช่เป็นการไปออกใบสัญชาติให้กับเขมรอีสึงตึงมึงจะต้องดูแลประชาชนไทย โอเคนะโอ้กูก็ปวดหัวเนาะ ปวดหัวจริงๆว่ะ อ๋อ เขาคัดเลือกยังไงนะเวลาเขาคัดเลือกให้ผู้ว่าราชการจังหวัดที่ไปอยู่แถวสระแก้วแถวจังหวัดชายแดนสระแก้วปราจีนบุรีพวกนี้กูเห็นจังหวัดสามสี่จังหวัดนี้กูเห็นมีปัญหาตลอดเลยพวกมึงเป็นอะไรมากไหมพวกคุณเป็นอะไรมากกันไหมคะ ท่องไม่ได้เหรอคะบำบัดทุกข์บำรุงสุขประชาชนนโยบายของกระทรวงมหาดไทยท่องไม่ได้เหรอคะผ่านในอำเภอมาได้ยังไงกันบ้างคะสอบในอำเภอติดกันได้ยังไงผ่านการเป็นในอำเภอผ่านการเป็นปลัดอำเภอมาได้ยังไงผ่านอะไรต่างๆมาได้ยังไงกว่าจะมาเป็นผู้ว่าที่เกษียณแล้วเนี่ยแล้วมึงต่ออายุราชการกันมาได้ยังไงหาถ้าเกิดมีสติปัญญาเพียงแค่นี้